สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับช่องวันวัง Channel ครับผม มื้อนี้ก็อยู่สวนข้างบ้านนะครับ หญ้ายังบ่ทันถอนนะครับผม ข่าแตกกอหมดแล้ว เดี๋ยวจะพามาเบิ่ง ฝรั่งกิมจูต้นนี้นะครับผม ดูกล้วยกันครับ กล้วย ฝรั่งกิมจูนะครับ ปีนี้ก็ ดกอยู่ครับผมเก็บกินไปหลายลูกแล้วนะครับผม อายุต้นนี้ก็ประมาณสองปีนะครับ เอ้ยสามปีแล้วนะครับ เข้าสู่ปีที่สามแล้วสำหรับต้นนี้นะครับ ตอนกิ่งไปไปหลายแล้ว เบิ่งครับกิ่งนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย ดกแห้งครับกิ่งเดียว หักเลยครับผม ช่วงพายุมานะครับผม ผมก็เสียดายอยู่นะครับกิ่งนี้ที่แรกว่าจะตอน <laughs> เก็บพริกนะครับ เลาะสวนมาเจอกิ่งนี้หัก เสียดายครับเสียดายแต่ก็ได้ชิมแล้วนะครับพอดีกินครับผม เดี๋ยวจะลองตอนกิ่งนี้เบิ่งนะครับว่าจะติดบ่นะครับผม ส่วนกิ่งอื่นๆก็ติดแล้วนะครับผมออกรากหมดแล้วเนี่ยครับผม อ่า ออกรากแล้ว กิ่งนี้ก็ออกรากแล้วนะครับผมติดลูกมาลูกหนึ่ง ก็จะให้ลูกเขาสุกก่อนนะครับค่อยตัดกิ่งไปลงชำ ลูกพอดีกินก่อน ครับกิ่งนี้ก็ติดแล้วครับ นี่ครับ รากมาแล้วนะครับฝรั่งกิมจูครับผมพี่น้อง ปีนี้ก็ได้ขยายพันธุ์เองแล้วนะครับ ดกจนงาหักครับพี่น้องครับ บรรยากาศสวนข้างบ้านก็จะประมาณนี้ครับผม พืชผักสวนสวนครัวนะครับ ที่เห็นนั่นจะเป็นต้น ผักกาดตงนะครับกำลังตอนกิ่งอยู่ ผักก้านตรง รากยังบ่ออกครับผม ครับอัปเดตสวนนิดนึงครับผลผลิตในสวนนะครับก็จะมี ให้ได้เก็บกินหลากหลายแล้วนะครับผมมีพริกนะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่แหละครับผมหลักๆที่ผมปลูก ชะอมนะครับผักหวานป่าครับผม ผักหวานป่า ต้นนี้เป็นผักติ๋วนะครับผักติ๋ว มะละกอต้นนี้น่าน่าจะฮอลแลนด์ครับ ใส่แต่ปุ๋ย อ่า จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ แล้วก็ขี้งัวปุ๋ยคอกนะครับ ในมือ <laughs> สองไม้สองมือ กระเจียวครับผม กระเจียวกับพริกครับผมเก็บมื้อนี้ ครับมื้อนี้มาเก็บผลผลิตในสวนนะครับผม ตะไคร้ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกอย่างหนึ่งนะครับผลผลิต ที่จะเก็บ มื้อนี้ก็ เสือดำ เสือดำไปทำอะไรมาลูก เสือดำดำ ดำเบิดตูเบิดตาลิ นี่ครับ ไผ่เลี้ยงน้องนะครับผม ไผ่เลี้ยงน้อง อันนี้จะเอาไปต้มนะครับ ต้มกินกับน้ำพริกกะปินะครับ บ่ได้แกง ส่วนไผ่แกงช่วงนี้ก็จะเป็นไผ่ป่านะครับ ที่นิยมแกงกินกันอยู่ เป็นพวกไผ่ ไผ่หน่อไม้ไร่นะครับ หน่อไม้โจดอย่างพวกนี้นะครับ อันนี้เลี้ยงน้องก็เอาไปต้มกินกับน้ำพริกกะปิครับผม นี่ครับปุ๋ย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จะช่ำไว้นะครับผม หลายอย่างอยู่ครับ กระเจียวนะครับ กระเจียวนี้ ตัวนี้หมู่เพิ่นกะจองไว้นะครับผม เพิ่นจองไว้แล้วนะครับ ต้นละสิบบาท ผมแบ่งขายให้เพิ่นครับผม ตัวนี้เป็นเชอรี่นะครับผม กิ่งตอนนะครับ ก็จองกันเข้ามา บ่ค่อยมีเวลาว่างปานใดครับผม ครับ กิ่งนี้ติดแล้วนะครับ ที่ผมลงคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะครับผม สองสามมื้อนะครับ เริ่มติดตอนนี้ตอนเที่ยงนะครับ ใบยังเขียวสดอยู่นะครับ ผมมาอัปเดตกิ่งตอนน้ำนะครับผม ผักหวานป่า ส่วนหลายจะมีแต่ต้นลำไยเด้อครับ กำลังงอก ครับ ผักหวานป่า ก็จะทยอยลงปลูกไปเรื่อยๆครับผม ช่วงนี้หน้าฝน เพิ่งมีเวลาได้มาดูแลครับผม ตัดหญ้าครับ ผลผลิตเริ่มออกแล้วครับ หลายๆอย่างนี่ครับ มะละกอนะครับ มะละกอ อ่า เดี๋ยวพาไปเบิ่ง เดี๋ยวพาไปดูปลาครับ ครับผมอัปเดตปลาที่ปล่อยไว้นิดนึงครับผม โอ้ เห็นกันบ่เนาะพี่น้อง ครับ ทุกอย่างริม ริมสระนะครับ งอกงามหมดแล้วนะครับ เป็นปลาแล้วตอนนี้ ทึบเลยนะครับ ปลูกกันแสง กันแดดนะครับ ครับ ไอเดียบ่อน้ำน้อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยปลาลงไปแล้ว มีเขานำนะครับ ด้านข้างจะเป็นต้น ต้นเขาครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ร่มเย็นสบายเลยครับผม ก็มาอัปเดตสวนเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่ง ว่ามีหยังแหน่แล้วนะครับผม หลากหลายอยู่ครับ อันนี้เป็นคะน้าเม็กซิโกครับผม เอาไว้เด็ดให้หอยกินนะครับผม เด็ด เด็ดลงให้หอยกินเวลา หรือว่าปลาก็กินได้นะครับผม เวลาที่ อาหารปลาเริ่มหมดนะครับ ผมก็จะผสม เป็นพืชนำนะครับผม เลี้ยงด้วยพืชนะครับ เป็นปลากินพืชนะครับที่ปล่อยในนี้ ครับ บรรยากาศในสวนมาฝากเพียงเท่านี้ครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกกิจกรรมว่างครับ สวัสดีครับ